สัญญากรมธรรม์มันก็เป็นเหมือนกับทั้งคนซื้อคนขายใช่ไหมครับว่าตกลงในสัญญากัน มันจึงมีแบบนายหน้าที่คอยอธิบายเงื่อนไขข้างในว่าเงื่อนไขข้างในเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่องที่จะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกได้ จริงๆเวลาเราซื้อสัญญากรมธรรม์ให้ไปดูในส่วนนี้ก่อนเป็นส่วนแรก เงื่อนไขความคุ้มครอง เงื่อนไขการบอกเลิกสัญญา มีทั้งฝ่ายของในส่วนที่ผู้บริโภคอยากยกเลิก แต่มันก็มีบางส่วนเหมือนกันของบางบริษัทหรือบางแบบประกันที่เขาก็จะบอกว่าบริษัทประกันสามารถจะยกเลิกสัญญาได้ และในการบอกยกเลิกในนั้นก็จะมีเขียนเหมือนกันว่าในกรณีไหนเขาอาจจะเขียนในเชิงในกฎหมายว่ากันเอาไว้เฉยในเชิงที่ว่าถ้าสมมติว่าเกิดกระบวนการอะไรที่มันไม่เข้าข่ายหลักประกันเขาก็สามารถยกเลิกได้
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสัญญาของแต่ละอย่างด้วยเหมือนกัน ต้องให้ความมั่นใจอย่างหนึ่งนะครับ คือทางฝั่งของธุรกิจประกันภัยยังไงก็จะมีหน่วยงานกำกับดูแล มันก็เหมือนยาตัวหนึ่งนะครับ แคปซูลเม็ดหนึ่งบางทีเราก็ไม่รู้หรอกข้างในมันชื่อยามันมีอะไรอยู่บ้าง แต่เขาก็จะมีหน่วยงานกำกับดูแลที่คอยอ่านในตัวสัญญาอยู่แล้วแหละว่าให้มันมีความเป็นธรรมนะและให้มันก็อยู่รอดธุรกิจก็อยู่รอดผู้บริโภคก็เป็นธรรมทั้งสองฝั่ง
อา อืม
อันนี้คือหลักการทั่วไปนะครับบริษัทประกันเวลาจะดีไซน์อะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะดูเหมือนกันว่าทุนประกันแต่ละชิ้นเนี่ยมันสมเหตุสมผลแล้วมันเหมาะสมกันหรือเปล่า
อืม
ประกันคือการเก็บเงินมาก่อน แล้วเราต้องเดาให้ออกว่าต้นทุนเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่
อา
ทีนี้มันก็จะแตกต่างกับสบู่สองฟอกตรงที่ว่าต้นทุนตรงนี้ต้องเดาจากสถิติ
อา
เพราะฉะนั้นเวลาที่อยากจะออกแบบประกันแบบนึงเนี่ยมันต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่าจะต้องจ่ายเงินออกไปอ่ะเมื่อไหร่ และตอนจ่ายต้องจ่ายเท่าไหร่ด้วย คือมีคำว่าเมื่อไหร่กับเท่าไหร่ ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นประกันคุ้มครองแค่ปีหนึ่งมันก็พอตอบได้ว่าในช่วงหนึ่งปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สถิติมันวิ่งผ่านแล้วก็วิ่งไปไวมาก การที่ตัวของประกันโควิดเนี่ยออกแบบยากแล้วก็คำนวณต้นทุนได้ยากมาก เนื่องจากสถิติในอดีตมันไม่ได้บอกจำลองอนาคตเลย แล้วสถิติในอดีตของไวไวรัสของจีนใช่ไหมครับ
อืม
มันไม่ได้ไปเกี่ยวกับไวรัสของอินเดียเป็นเวอร์ชันเดลต้า
ครับ
แล้วมันก็ต้องคาดการณ์ไวรัสในเวอร์ชันถัดๆไปเรื่อยๆด้วยนะครับ
ใช่
จริงมันจะมีอยู่หลายปัจจัยมากเลย
มันกลายพันธุ์
ใช่ มันต้องเอาปัจจัยกลายพันธุ์เข้ามาอีก
เออ
แล้วใครจะเดาว่าปัจจัยกลายพันธุ์แล้วมันทำให้พอมันกลายพันธุ์แล้ว ติดรุนแรงแค่ไหน
อืม
ติดได้ง่ายแค่ไหน
อืม
มันก็จะมีเรื่องของความความรุนแรงแล้วก็ความถี่นะครับ ที่มันจะทำให้เกิดได้เร็วขึ้น พวกนี้ต้องเอามาเป็นปัจจัยในการ pricing หรือการตั้งราคาให้ได้ ในการทำพวก worst case scenario มันก็เหมือนแบงค์ใช่ไหมที่เขาทำทดสอบภาวะวิกฤตเรียกว่า stress test นะครับ
อืม stress test ครับ
อ่า ใช่ มันก็ต้องมีการทำพวกนี้เอาไว้ แล้วก็จะได้รู้ว่าเราประมาณกันว่าเราจะรับประกันได้มากน้อยแค่ไหน ในการที่มองตัว worst case scenario ซึ่งแน่นอนหน่วยงานกำกับเนี่ยก็จะมีให้ run worst case scenario อยู่ทุกปีอยู่แล้วให้กับบริษัทประกันนะครับ อันนี้เรียนพูดถึงสถานการณ์ปกตินะครับ แต่ส่วนตัวโควิดด้วยเช่นกัน เขาก็จะให้ใส่พวก worst case scenario ของสถานการณ์โควิดเข้าไปอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับในมุมมองของคนที่ออกแบบประกัน หรือว่าในตัวของนักคณิตศาสตร์ประกันภัยในแต่ละบริษัทที่มองว่าภาพข้างหน้ามันจะเป็นภาพอะไรบ้าง
อืม
เพราะว่าแต่ละคนอาจจะมองตัวแปรไม่เหมือนกัน